สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ผ้าหมึก กับการ์ด สำหรับเครื่องปริ้น Evolis รุ่น Zenius นะครับ ช่องใส่ตัวการ์ดจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ สามารถดึงออกมาได้ แบบนี้นะครับ แล้วนำตัวการ์ด ที่ได้รับมาใส่เข้าไปทางด้านหน้าของตัวเครื่องปริ้นได้เลย แล้วปิดฝานะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวผ้าหมึก ก็จะมีเป็นสองรูปแบบนะครับ จะเป็น ในรุ่นที่เป็นตัวหมึกธรรมดากับที่เป็นหมึกสีนะครับ ส่วนขั้นตอนการใส่ตัวผ้าหมึกจะอยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องปริ้น วิธีการใส่ก็คือกดลงไปที่ด้านบนของตัวเครื่องปริ้นให้ฝาเปิดขึ้นมานะครับ แล้วทำการนำหมึกที่ต้องการใส่ จับใส่ไปที่ด้านบนของตัวเครื่องปริ้นได้เลย ในส่วนของผ้าหมึกที่เป็นหมึกสีนะครับ จะแนะนำ ให้ตัวสีที่เป็นตัวสีเหลืองอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวเครื่องปริ้นพอดีในลักษณะแบบนี้นะครับ สุดท้ายคือทำการปิดฝาลงที่ด้านบนของตัวเครื่องปริ้นได้เลย ถ้ามีเสียงแกรกแบบนี้แสดงว่าปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเรื่องของการสั่งปริ้นก็คือถ้ามีการสั่งปริ้นการ์ดออกมาเรียบร้อย จะออกมาที่ช่องตรงนี้นะครับ ขอจบขั้นตอนการใส่ผ้าหมึกกับใส่ตัวการ์ดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ